กาส มาสวนอินทผลัมของผอ.ธีระรอดช้างสมาชิกของชมรมข้าราชการนอกประจำการเราเนี่ยสดสด
ครับครับขอบ
ตัด กิน ด้วย
ครับจากท่าพลครับ
จากท่าพลครับ
ครับ
เป็นไงครับเจ้าของ
โอเคครับต้องขอบคุณทาง ชมรมนะครับ ข้าราชการ
หวานดี
บำนาญอำเภอเมืองเรานำโดยท่านประธาน นิคมเหลืองทองคำนะครับ แล้วก็คณะผอ.มาวแล้วก็ทาง เพื่อนเรานะครับได้มาเยี่ยมให้กำลังใจผมรู้สึกซาบซึ้งและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านได้มาให้เกียรติมา เยี่ยมสวนของเราในครั้งนี้ ขอให้ท่าน และทีมงานของท่านจงเจริญครับ
คร
สวนั
บ
บอกสวนนะครับสวนอยู่ที่ไหนครับสวน
สมาชิกที่สนใจ
ส
สวนอยู่
วนอยู่ที่ท่าพลนะครับทางเข้าโพทองครับ
ลูกค้า ลูกค้าสนใจ
ลูกค้าสนใจเชิญได้นะครับยังพอมีให้ชิมอยู่ได้นะครับ
เข้า
ชื่อสวน
ชื่อสวน ครูจำลองครับ
จำลอง
ครับพอธีระ
เข้าตรงไหน
เป็นคนงานนะครับ
ข้างโรงเรียนท่าพล
เข้าตรงไหน
เข้าตรงโรงเรียนท่าพลนะครับ
เข้าข้างๆโรงเรียน
เข้าโรงเรียนท่าพล
ท่าพล
ครับ
โอเค